ครับขณะนี้ผมอยู่ที่แปลงนาไร่หนึ่งนะครับของทางด้านอำเภอบางเลนนะครับซึ่งถือว่าจะเป็นแปลงนาที่ยังมีการปลูกอยู่และยังไม่ได้มีการเก็บเกี่ยว ซึ่งหากมีการเก็บเกี่ยวแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายในการทำนา เนื่องจากในปีนี้ทางภาคสภาเกษตรกรเองก็มองว่าน่าจะแล้งกว่าหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นรอบ สิบห้า ปี จึงอยากให้ภาครัฐบาลเข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าวครับ จากการลงพื้นที่ในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมพบว่าเกษตรกรชาวนายังคงอยู่ในระหว่างการรอการเก็บเกี่ยวข้าวในรอบนาปี นอกจากนี้บางส่วนได้มีการเก็บเกี่ยวไปแล้ว และเริ่มการปลูกข้าวใหม่ในช่วงนาปรังหลังการเก็บเกี่ยวทันที เพราะส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าสถานการณ์น้ำน่าจะแห้งแล้งหลังเดือนธันวาคมเป็นต้นไป จึงมีการเร่งการปลูกข้าวเพื่อให้ทันก่อนเดือนธันวาคมนี้ ขณะที่ชาวนาบางแปลงยังคงเว้นการปลูกข้าวนาปรัง เนื่องจากอาจประสบกับปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้น เนื่องจากทางภาครัฐได้มีการเตือนมาแล้วก่อนหน้านี้ว่าไม่ให้ทำนาปรังในช่วงหลังเดือนตุลาคมเป็นต้นไป ทางด้านนายวันชัยมณีโชติสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดนครปฐมเปิดเผยว่าปัญหาภัยแล้งในปีนี้เชื่อว่าน่าจะรุนแรงที่สุดในรอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมา โดยในพื้นที่อำเภอบางเลนปกติ ชาวนาจะมีการปลูกข้าวกัน สาม รอบต่อปี คือนาปีหนึ่งครั้ง นาปรังสองครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเริ่มเกี่ยวข้าวและปลูกนาปรังทันที ก่อนเดือนธันวาคม เพราะอาจกับประสบปัญหากับภัยแล้ง หรือน้ำท่วมได้ ทั้งนี้มองว่านโยบายของภาครัฐนั้น หากจะให้ชาวนาปลูกข้าวเพียงปีละหนึ่งครั้งนั้นเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เนื่องจากอาจจะไม่มีเงินเพียงพอต่อการใช้ดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัว เพราะการปลูกข้าวแค่หนึ่งครั้งต่อปีนั้น จะทำให้ชาวนามีรายได้ไม่เพียงพออย่างแน่นอน โดยรัฐบาลควรวางแผนในการบริหารจัดการน้ำ และภาคเกษตรเองควรมีการบูรณาการกันมากขึ้น เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการทำเกษตรกรรม ส่วนการจะให้ปรับเปลี่ยนอาชีพไปประกอบอาชีพอย่างอื่นนั้นเกี่ยวกับภาคการเกษตร รัฐบาลควรมีการนำระบบ Contract Farming มาใช้เพื่อรองรับผลผลิตและรายได้ ซึ่งเชื่อว่าหากนำระบบดังกล่าวมาใช้ชาวนาส่วนใหญ่จะรับได้
รอบ รอบ รอบที่สามเนี่ยผมคิดว่า ยังไม่ค่อยสร้างปัญหาเท่าไหร่
แต่ถ้าให้หยุดสองรอบเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าหยุดนาปังเนี่ยปัญหาเกิด เพราะว่ารายได้ของเกษตรกรเนี่ย มันก็อยู่กับที่ทำนา เพราะว่าค่าค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันก็สูงอยู่แล้วตอนนี้ ต้นทุนการผลิตก็สูงทุกอย่าง มันมันและข้าวอยู่ที่ระดับว่าเราไปขายโรงสีตอนนี้ได้เจ็ดพันกว่าบาทเอง
ในส่วนกขเนี่ยนะครับ
กขเนี่ยครับข้าวขาวเนี่ย
ความชื้นเท่าไหร่ครับ
ความชื้นประมาณยี่สิบเนี่ยครับยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ด้านนายเสน่ห์มณีโชติประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางไทรป่ากล่าวว่า ปัจจุบันต้นทุนการทำนาอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทต่อตัน ซึ่งหากภาครัฐดูแลราคาข้าวเปลือกให้อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ก็จะช่วยให้ชาวนามีรายได้เพียงพอ เพราะต้นทุนในปัจจุบันในขณะนี้นั้นปรับตัวสูงขึ้นและรายได้ของชาวนาจะมีกำไรอยู่ที่ประมาณเพียง แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทจากราคาข้าวที่ปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อตัน ซึ่งไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนและไม่อาจเพียงพอต่อรายจ่ายได้ ครับและทั้งหมดจะเห็นได้ว่านะครับเกษตรกรต้องการให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับเพื่อให้ปัญหาราคาข้าวรวมไปถึงอาชีพของทางเกษตรกรเนี่ยมีความยั่งยืนต่อรายได้ในอนาคต สุบินเล็กใจซื่อถ่ายภาพรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมทีมข่าว INN รายงานจากอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ